สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับคำขอแรก ของคำอธิษฐานที่พระเยซูทรงตรัสสอนสาวกของพระองค์ให้อธิษฐานก็คือ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้พระนามของพระองค์ เป็นที่เคารพสักการะ หรือขอให้พระนามของพระองค์ ได้รับเกียรติ และนี่คือ การที่เรารู้ว่า ศูนย์กลาง ของการอธิษฐานนั้นคือพระเจ้าเอง พระนามของพระองค์ จะได้รับเกียรติ นั่นคือคำขอแรกนะครับ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าศูนย์กลางของการอธิษฐานคือพระเจ้า เราก็จะไม่อธิษฐาน ในสิ่งที่พระองค์ไม่ทรงประสงค์ แต่เราจะต้องอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง อีกทั้งยังต้องอธิษฐานด้วยความจริงใจ เพื่อที่เราจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือสิ่งที่เป็นชอบพระทัยของพระองค์ และนี่คือความแตกต่างระหว่างการอธิษฐานที่ถูกต้อง กับการอธิษฐานที่ไม่ถูกต้อง เราจะต้องให้พระเกียรติของพระเจ้ามาก่อนสิ่งอื่นใดในการอธิษฐานทูลขอของเรานะครับ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นจุดศูนย์กลางในการอธิษฐาน ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้ว และในเมื่อพระเจ้าเป็นศูนย์กลางหรือจุดศูนย์กลางของการอธิษฐาน ทำให้เราต้องกลับไป ดูในคำถามแรกของ Westminster Catechism นะครับว่า พระเจ้าสร้างเรามาเพื่ออะไร ก็สอดคล้องกับคำอธิษฐานขอ ในตอนนี้ครับ จุดมุ่งหมายสูงสุดที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา ก็คือการที่เราจะหรือการที่มนุษย์จะสรรเสริญพระเจ้าและชื่นชมยินดีในพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ นั่นก็หมายความว่า ชีวิตคริสเตียนนั้น จะต้องมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางครับ นั่นคือชีวิตคริสเตียนปกตินะครับ แต่ถ้าเรามีชีวิตที่ ไม่ปกติเราก็จะไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง หรืออีกนัยหนึ่งก็คือว่าใครก็ตาม ที่ ชื่อว่าเป็นคริสเตียน แล้วเขาไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต แสดงว่า เรายังพลาดจาก จุดมุ่งหมายสูงสุดที่พระเจ้าทรงสร้างเรานะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมนุษย์ที่ล้มลงในบาป ก็จะมีธรรมชาติ ที่จะให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางเสมอพี่น้องอย่าลืมนะครับ และไม่เป็นเพียงเท่านั้น มนุษย์ที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางนั้น ก็ล้มเหลวในการถวายเกียรติพระเจ้าสูงสุดครับ ปัญหาไม่ใช่การให้พระเจ้ากระทำในสิ่งที่เราต้องการครับเวลาเราอธิษฐานนะครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือเราต้องนำใจ ที่กบฏต่อพระเจ้ากลับใจใหม่ครับ กลับใจใหม่กลับมาหาจุดมุ่งหมายหลัก จุดมุ่งหมายสูงสุดที่พระเจ้าปรารถนา ให้เราก็คือการที่เราจะต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติสรรเสริญพระเจ้า และเป็นชีวิตที่ชื่นชมยินดีในพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ พี่น้องครับ ผู้ที่พระเจ้าเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเขาใหม่แล้ว จะอธิษฐานอย่างถูกต้องตามความหมายนี้ได้ครับ เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระองค์ทรงเลือก ให้เราทั้งหลายซึ่งเป็นคนบาป มาเป็นลูกของพระองค์ เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงครับ เพื่อที่จะสามารถถวายเกียรติพระเจ้าได้ เพื่อที่จะอธิษฐานอย่างถูกต้องครับ และเพื่อที่พระองค์จะทรงกระทำสิ่งต่างๆเพื่อพระนามของพระองค์ ตามที่เราอธิษฐานทูลขอพระเจ้าไว้ พี่ครับในเช้าวันนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหา ขอพี่น้องที่จะมาร่วมกันนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับ เชิญครับ
ข้าขอพึ่งศิลาอันสูงพ้นศีรษะข้า จิตใจ เกิดวุ่นวายมีความกลัวมากนักหนา บาปนั้นเป็นภาระติดตัวข้า ออกรุงรัง พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สอนข้าตายพระที่นั่ง ข้าพึ่งพระองค์ ข้าพึ่งพระองค์ เปรียบเหมือนดังศิลา ข้าขอพึ่ง แต่พระองค์ เมื่อคราวสุขสบายหรือคราวเกิดทุกข์หนักใจ เมื่อมารมาชักชวนให้ข้ากลัวและหลงไหล ยามทุกข์ยากเดือดร้อนดังพายุตีสามุ ข้ารีบซ่อนตัวไว้ใต้ศิลาบริสุทธิ์ ข้าพึ่งพระองค์ ข้าพึ่งพระองค์ เปรียบเหมือนดังศิลา ข้าขอพึ่ง แต่พระองค์ ในการที่ศัตรู ติดตามข้าไม่ค่อยไท เพราะข้ามีที่พึ่งเปลืองความทุกข์ได้ทุกวัน ความทุกข์ยากลำบากเปรียบเหมือนคลื่นในสมุทร ข้าขอพึ่งพระองค์โอศิลาอันสูงสุด ข้าพึ่งพระองค์ ข้าพึ่งพระองค์เปรียบเหมือนดังศิลา ข้าขอพึ่งแต่พระองค์
เนื้อหาในวันนี้นะครับ จะเป็นคำขอที่สองครับ เรากำลังอยู่ใน question answer ปุจฉาวิสัชนาหัวข้อที่หนึ่งร้อยสองนะครับ คำถามก็คือเราอธิษฐานอะไรในส่วนที่สองครับ คำตอบครับ ในส่วนที่สอง คือประโยคที่ว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ เรากำลังอธิษฐาน ขอให้อาณาจักร ของซาตานถูกทำลายครับ ขอให้อาณาจักรของพระเจ้าเจริญขึ้น ขอให้เราและผู้อื่น จะได้รับการปกป้องและนำเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ และขอให้อาณาจักรแห่งสง่าราศีของพระองค์ ในอนาคตนั้น จะมาถึงโดยเร็วพลันครับ และนั่นคือเนื้อหาสาระ ผมจะขออนุญาตแบ่งเนื้อหาสาระเพื่อที่จะเราจะเข้าใจนะครับ เป็นลำดับขั้นตอนครับ ก็คือ เนื้อหาสาระของการอธิษฐานในส่วนที่สองครับ ขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ มีความหมาย ประการแรกก็คือ ขอให้อาณาจักรซาตานถูกทำลายครับ ประการที่สอง ขอให้อาณาจักรของพระเจ้าเจริญขึ้นครับ ประการที่สาม ขอให้เรานำวิญญาณ คนอีกมากมายเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ครับ และหัวข้อที่สี่ ประเด็นที่สี่ ก็คือขอให้อาณาจักรแห่งสง่าราศีของพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ สัญญาไว้ในอนาคตนั้นจะมาถึงโดยเร็ว นะครับ นี่คือสี่ประการครับ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ สองเทสโลนิกาบทที่สามข้อที่หนึ่งครับ สองเทสโลนิกาบทที่สามข้อที่หนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย เราต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายอยู่เสมอ และเป็นการสมควร เพราะความเชื่อของท่านก็จำเริญยิ่งขึ้น และความรักของท่านทุกคนที่มีต่อกัน ทวีขึ้นมากด้วย วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบครับ วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบ พระองค์ผู้ทรงเป็นพยานในเหตุการณ์ทั้งปวงนี้ตรัสว่า แน่นอน เราจะมาโดยเร็ว เอเมน พระเยซูเจ้า ขอให้เป็นเช่นนั้น ขอเชิญเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์ได้ได้อัญเชิญมาอยู่ท่ามกลางเราในวันนี้นะครับ ทำให้เรารู้ว่า นี่คือ หลักฐานของการเติบโตของการตั้งอยู่ของแผ่นดินของพระเจ้าครับ พี่น้องครับผมอยากจะอธิบายทำให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าแผ่นดินของพระเจ้าคืออะไรณเวลานี้นะครับแผ่นดินของพระเจ้าก็มีสองความหมายครับที่ครอบคลุมอยู่ความหมายแรกก็คือคริสตจักรครับคริสตจักรที่อยู่ในโลกนี้ นะครับคือแผ่นดินของพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่จับต้องได้มองเห็นได้นะครับคริสตจักรของพระเจ้า ส่วนความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือ อาณาจักรของพระเจ้าที่ ยังไม่มาหรือ มองไม่เห็นครับ ก็คืออนาคตครับ อาณาจักรของพระเจ้าที่ เป็น อาณาจักรนิรันดร์ นอกจากคริสตจักรแล้วนะครับที่เราจะต้องนำคนมาเชื่อพระเจ้า แต่อาณาจักรนิรันดร์หรืออาณาจักรที่ยัง มองไม่เห็นยังมาไม่ถึงนั้น ก็คือการปกครองของพระเจ้า ที่พระเจ้าได้ทรง พยากรณ์ให้ผู้พยากรณ์พยากรณ์ไว้พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์ทั้งพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่นะครับ เราจะเห็นว่าแผ่นดินพระเจ้านั้น ก็จะมีความหมายที่เป็นแผ่นดินจริงๆ ที่ตั้งอยู่ในโลกนี้ หลังจากที่พระเยซูมาแล้วก็คือคริสตจักร และ แผ่นดิน อีกประการหนึ่งก็คือแผ่นดินสวรรค์ครับ เป็นแผ่นดินของพระเจ้าที่เรานำคนเข้าสู่สวรรค์ เป็นแผ่นดินที่ณเวลานี้ยังมองไม่เห็น พี่น้องครับ นั่นคือความหมายสองความหมายของคำว่า แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ พี่น้องครับเราทราบว่าเรา ไม่สามารถอธิษฐานอย่างถูกต้องได้ จนกว่าเราจะรู้จักพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็นนะครับ การที่เราจะรู้จักพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็นนั้นนั่นหมายความว่าเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์ ให้เข้าใจ ให้มากขึ้น ให้มีความ เข้าใจและมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นผ่านทางพระคัมภีร์ครับ และเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าผู้ที่อธิษฐานอย่างถูกต้องนั้น จะต้องมีบางสิ่งบางอย่าง ที่พระเจ้าประทานให้หรือบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าประสงค์ให้เขามี นะครับเราอาจจะเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือนิมิต พี่น้องครับ แต่จากพระคัมภีร์ตอนนี้ครับที่พูดถึงว่าคำอธิษฐานของพระเยซูที่ตรัสสอนพวกเรา ว่าข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ คำขอแรกคือขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ คำขอที่สองก็คือขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ นอกจาก พระเจ้าเป็นศูนย์กลางแล้วนะครับ แผ่นดิน ของพระเจ้า นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญในอันดับแรก ในอันดับต้นๆเลยทีเดียว ธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง และเห็นสิ่งรอบตัวว่า จะต้องสัมพันธ์สัมผัสกับเขา และให้ความสำคัญกับเขาเสมอ และคนพวกนี้ครับ ก็คือมนุษย์ที่มีตัวเองเป็นศูนย์กลางนั้น เขาจะขอให้เขาได้รับเกียรติครับ เขาขอให้รับการยกย่องสรรเสริญครับ ขอให้โลกอย่างที่เขาตั้งต้องการ ตั้งใจจะมีมาตั้งอยู่ครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือ การที่ พวกเขาหรือคนเหล่านี้ กำลังขอให้สิ่งที่เขาคิดสำเร็จครับ แต่คนของพระเจ้าไม่เป็นอย่างนั้น คนของพระเจ้านั้น จะมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางชีวิต และเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนั้น สัมพันธ์และสัมผัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระผู้สร้าง และ คนคนนั้นเขาได้เรียนรู้ถึงการแสดงออกถึงความเคารพยำเกรงพระเจ้า และเรียนรู้ที่จะขอให้อาณาจักรของพระเจ้านั้นเจริญขึ้นไม่ใช่อาณาจักรของตัวเอง เรียนรู้ที่จะกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ครับ พี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่จำเป็นมาก เราจะต้องปรับความต้องการของเราเสียก่อนนะครับ ให้สอดคล้องกับความต้องการของพระเจ้า เราจะต้องมีชีวิตปรับเปลี่ยนชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง แทนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เราจะต้องปรับทัศนคติ กระชับพื้นที่ในชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าและแผ่นดินของพระองค์ มาก่อนสิ่งใดเสมอ เพียงครับก่อนที่จะจบในวันนี้นะครับขออัญเชิญพระเจ้าของพระเจ้าในพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามนะครับหลายท่านคงจำได้แม่นและท่องจำได้ด้วยครับ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พี่น้องครับการที่คนคนหนึ่งจะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า เขาย่อมต้องเห็นความสำคัญเห็นคุณค่า ของแผ่นดินของพระเจ้า แน่นอนครับ ฉันใดฉันนั้นคนที่จะอธิษฐานขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ เขาจะต้องยิ่งกว่าเห็นคุณค่าของแผ่นดินสวรรค์เขาเองนั้นจะต้องมีประสบการณ์แผ่นดินสวรรค์ด้วยครับ นี่เป็นเหตุที่ทำให้พระเยซูไม่ได้สอน คนธรรมดาทั่วไปให้อธิษฐานนะครับแต่พระเยซูตรัสสอนสาวกให้อธิษฐานเพราะฉะนั้น หากเราเป็นสาวกของพระเยซูแล้ว พี่น้องครับเราจะต้องเรียนรู้คำอธิษฐานของพระเยซูให้ดีครับ และเราจะต้องรู้ถึงความหมายของคำอธิษฐานของพระเยซูด้วยว่า ถ้าพระเยซูจดจ่อที่เรื่องอะไร แสดงว่าเรื่องนั้นสำคัญนะครับ ถ้าพระเยซูสอนให้เราอธิษฐานเรื่องอะไร อะไรมาก่อนมาหลัง นั่นก็เป็นความสำคัญ ที่ยิ่งยวดเลยครับ ฉะนั้น ก่อนจะจากกันในวันนี้ พี่น้องครับเราจะต้องอธิษฐานโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง การที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางจะทำอย่างไร แน่นอนครับอ่านพระคัมภีร์ครับ อ่านพระคัมภีร์อย่าเบื่อครับ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า หาเวลา หาโอกาสที่จะเรียนรู้ จากอาจารย์ที่สอนอย่างถูกต้อง ไป ดูในคลิปวิดีโอใน YouTube ของคริสตจักรที่สอนอย่างถูกต้อง พี่น้องต้องระวังในช่วงนี้นะครับ หลายคนก็มีเวลาเพราะว่า work from home อยู่กับบ้าน เราก็มักจะ ไปดู YouTube ของอาจารย์บางท่านที่สอนผิดสอนเพี้ยน ทำให้ชีวิตของท่านตกอยู่ในอันตราย จึงอยากจะกำชับพี่น้องนะครับ ด้วยความปรารถนาดีและด้วยความรัก ที่เราจะต้องรู้จักพระเจ้า จาก พระวจนะของพระเจ้าและผู้ที่สัตย์ซื่อในการอธิบาย เข้าใจความหมายถ่ายทอดให้กับเรา จากพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าผู้ที่สอนเองนั้นจะต้องรับผิดชอบถึงสองเท่าด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้